โดยท่านอาจารย์ต้นนะครับที่กำลังทำพิธีอยู่ณบริเวณ ด้านหน้าของฉลากนะครับในการที่จะให้เรานั้นเติมเต็มนะครับในการที่จะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ไปถึงขนาดเล็กนะครับรวมในงานนะครับสอยดาวครั้งนี้นะครับ
ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องตลอดจนบุคคลอื่นๆที่ได้นายวรรณยุทธสุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ในนามของเทศบาล พระคุณท่าน ทุกรูป
ที่ท่านนายกองเอกอดุลชูทอง ท่านรองนายก
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตท่านผู้อำนวยการสำนัก
สี่ สาม สองหนึ่ง ประกายไฟสวยงามดูสิครับส่องสว่างของเทศบาลเมืองกระทู้นะครับ ภาพนี้นั้นจะถูกบันทึกความทรงจำครับของงานบุญศาสตร์เดือนสิบครับครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อย อาสานะครับ ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่มาปฏิบัติหน้าที่เส้นทางการจราจร